ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องสอนonline เด้อ มื้อนี้จะพามาเบิ่งการเลี้ยงกบแบบใส่ท่อกันนะครับ คือตอนนี้อยู่บ้านเนี่ยแม่เพิ่นได้เลี้ยงกบ ก็คือเพิ่นเอาท่อมาแล้วก็เอากบมาเลี้ยง โดยการเลี้ยงแบบง่ายๆเลย วิธีการเลี้ยงบ่ได้ยากเด้นะครับ ซึ่งผลผลิตออกมาก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าช่วงยุคเนี่ยเป็นยุคที่ถือว่าหลายบ้านเนาะนะครับ ต้องการอาชีพเสริมนะครับ เฮาสามารถเฮ็ดแบบง่ายๆแบบนี้ได้ มาเบิ่งครับ การที่เฮาจะเลี้ยงกบ เฮาเฮ็ดจั่งใด ขั้นแรกเตรียมท่อก่อนครับ เตรียมท่อแล้วก็ต้องปิดก้นท่อให้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือเอาปูนมาเฮ็ดปิดก้นท่อให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ เฮาก็ทำความสะอาดท่อนี่ให้คราบปูนเก่าเนี่ยออกให้หมดนะครับ ทำความสะอาดอย่างดีเลย จากนั้นก็เอาขี้ตมขี้โคลนมาลงนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นพื้นของท่อ เพื่อให้กบมันได้เล่นขี้ตมอะนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เอาน้ำมาลงนะครับ เอาพวกเหมือนกับที่ผมเอาลงตอนเนี้ยนะครับ ตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นเอามาลงก็คือเอาพวกกระเบื้องแตกเนี่ยมาไว้ให้กบมันส้นนะครับ หรือคันมีพวกผักตบอิหยังก็ได้เอามาวางใส่นะครับ คือกบเนี่ยมันเลี้ยงง่ายนะครับ อยู่จั่งใดก็ได้ แต่ว่าข้อสำคัญเลยในการเลี้ยงกบก็คือเฮาจะต้องทำการเปลี่ยนน้ำทุกมื้อ วันนี้เบิ่งน้ำในท่อครับ สังเกตว่าน้ำเนี่ยจะบ่หลายเด้นะครับ น้ำนี่ใส่แค่ให้กบเนี่ยมันโผล่หัวขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าคันเฮาน้ำมันเลิกเกินไปเนี่ย กบมันจะอยู่ยาก เฮาก็ใส่น้ำประมาณนี้นะครับ ก็ดูเบิ่งเป็นแนวทางครับ สำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงกบเนาะนะครับ เฮาอาจจะไปหาลูกอ๊อดหรือพวกอีฮวก บ้านเฮาเอิ้นฮวกเนาะ ไปหานำทุ่งนามาเลี้ยงแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาฮวกมาเลี้ยง แล้วก็มันใหญ่มาก็สิได้แบบเนี้ย แต่ว่าตัวเนี้ย กบที่เลี้ยงตัวนี้ก็คือซื้อพันธุ์มานะครับ ซื้อพันธุ์มา ซื้อมานี่ตัวละ 2 บาทนะครับ ตอนนี้ห้าท่อก็ท่อละ 100 ก็ 500 ตัวนะครับ ที่อยู่ในท่อนี่นะครับ หลังจากมันเริ่มใหญ่ขึ้น เฮาก็เอามาไว้ท่อใหญ่ทีนี้ มาถังใหญ่แบบเนี้ยนะครับ ก็คือเฮ็ดเป็นอ่าง อ่างสำหรับให้กบมันได้เล่น ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าคันท่อน่ะมันจะน้อยเกินไปละ คันมันใหญ่ขึ้น เนี่ย ก็เฮ็ดก่ออ่างขึ้นมาแบบเนี้ย บ่ได้ยากครับ แค่ก่ออ่างขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดแบบเนี้ยครับ ฉาบข้างๆมัน แล้วก็เอาน้ำเจือๆคือเก่าครับ บ่ต้องเฮ็ดไอ้อย่างดีหลาย เพราะว่ากบนี่มันชอบมักเล่นขี้ตมเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ แต่ว่าอ่างเนี่ยบ่ได้เอาขี้ตมลงเด้นะครับ แต่ว่าที่เฮาเห็นว่าน้ำมันดำนี่เกิดจากหยัง เกิดจากไอ้กบเนี่ยมันฉี่ออกมา แล้วก็ไอ้พวกอาหารที่เฮาเอาลงไปเนี่ย มันก็เฮ็ดให้น้ำมันเกิดการดำอะไรพวกเนี้ย จั่งซั้นเฮาก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกมื้อครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกมื้อ ก็เฮ็ดท่อสำหรับปล่อยน้ำออก นะครับ เนี่ย อาหารที่เอาให้มันก็คืออาหารมันจะเป็นอาหารกบอะ อาหารเม็ด เขามีขายนะครับ นำร้านขายพวกการเกษตรเขาจะมีขาย อาหารสำหรับเลี้ยงกบ เป็นอาหารเม็ดน้อยๆ เฮาหว่านลงไปปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับอาหารเลี้ยงปลา ปลาหางนกยูงอะ แต่ว่าอันนี้มันเม็ดใหญ่กว่า เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย กบที่เฮาเลี้ยงตอนนี้ก็เริ่มตัวใหญ่ละ เริ่มประมาณส่ำ 2 นิ้ว 3 นิ้ว 2 นิ้วละ อีกประมาณจัก 2-3 เดือนนี่ก็ได้เก็บขายแล้วครับนี่ ตอนนี้บางคนถามว่าเวลาขาย ขายจั่งใด เฮาสามารถไปวางขายนำตลาดก็ได้ครับ หรือว่าตอนเนี้ยมันช่วงโควิดเนาะ เฮาอาจจะโพสต์ขายแล้วคนที่อยู่ใกล้เคียงเฮาอาจจะมาซื้อก็ได้นะครับ หรืออาจจะส่งให้แม่ค้า แม่ค้าบางคนนี่ตอนนี้เขาบ่ได้ไปขายตลาดเด้ เขาเลาะขายนำบ้านครับ เขาเลาะขายนำบ้าน ก็คือเขาเฮ็ดเป็นกิโลเลยแล้วก็เลาะขายนะครับ กบโลหนึ่งตอนนี้ก็น่าจะ โอ้ 100 กว่าบาท 200 เนาะนะครับ สามตัวโลอย่างเงี้ยนะครับ ก็บ่ธรรมดาเด้นะครับ จากที่เฮาซื้อมาตัวละ 2 บาทเนี่ยนะครับ คันไปตลาดเนาะ ไปเห็นที่เขาปิ้งขายเนี่ย สามตัวนะครับ ไม้หนึ่ง 50 บาทนะ กบเนี่ย ผู้ใดเลี้ยงกบนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งอะนะครับ สามารถเฮ็ดกินในครัวเรือนก็ได้นะครับ หรือเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะครับ เหมือนกับที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นอาชีพเสริมนะครับ ดีกว่าเฮาปล่อยพื้นที่ถิ่มซื่อๆ เนาะนะครับ โอเค ผู้ใดอยากเฮ็ดอาชีพเสริมก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ก็เป็นแนวทางเนาะนะครับ ในการเฮ็ดง่ายแบบง่ายๆ เลี้ยงจั่งใดก็บ่ตายกบนี่ เพราะว่ามันอยู่แบบง่ายๆ นะครับ อันนี้เป็นอาหารที่ซื้อมาไว้ให้กบกินนะครับ อาหารเลี้ยงมันก็บ่ได้หลายเด้ บ่ได้มากมายอิหยัง มื้อหนึ่งก็ให้กินตอนเช้าตอนแลงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสำคัญเลยคือน้ำเด้ น้ำนี่ต้องให้สะอาดนะครับ มื้อหนึ่งต้องเปลี่ยนน้ำเทื่อหนึ่งเท่านั้น บ่ซั้นคันบ่เปลี่ยนออกอาจจะเฮ็ดให้น้ำมันเหม็นเกินไป เพราะว่ากบเนี่ยมันเล่นน้ำเล่นตมเด้ ถ้ามันฉี่ออกมา เพราะว่ามันกินอาหารลงไปเนี่ยมันฉี่ออกมา น้ำมันจะเน่า มันจะเหม็น แต่เฮาก็ต้องเปลี่ยนน้ำ โอเคครับ ก็เอามาฝากกันเนาะนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์เนาะ สำหรับผู้ใดที่มาเบิ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ตอนนี้ช่องสอนonline นะ ปกติช่องสอนonlineเนี่ยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับพวกซ่อมมือถือนะ ซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ มื้อนี้เอาคลิปเกี่ยวกับการเกษตรมาฝากกัน ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ โอเคครับ ขอบคุณท่านครับ ขอบคุณครับ